ฌานโลกีนั้นเขาไม่ได้ปฏิบัติฌานแบบที่มีภายนอก เพราะเขามีหลักเกณฑ์กันแบบนั้น เขาจึงไม่สามารถทำฌานในขณะที่มีสัมผัสภายนอกได้แบบพุทธ จึงไม่เหมือนชาวโลกุตระที่มีความสามารถต่างกัน เพราะโลกียะจัดการกับเทวะไม่ได้ โลกียะจัดการกับเทวะไม่ได้ จัดการสองให้เป็นหนึ่งไม่ได้นั่นเอง อันเนื่องมาจากเน้นแต่คำว่าเทวะก็ดี คำว่ากายก็ดีของชาวโลกี เขายังมิจฉาทิฏฐิอยู่เลย กายวิเวกของชาวโลกีจึงยังหยาบ เทวะก็แยกไม่ได้ กาย ก็แยกเป็นส่วนๆไปซินี่ เทวะเขาไม่แยกไม่ได้ สอง ส่วนกาย แยกเป็นส่วนๆไปเลย กายเขาแยกเป็นส่วนๆไปเลย นะ ไม่เรียนรู้ให้เป็นคู่ กายเขาก็ไม่เรียนรู้เป็นคู่นะทีละคู่ทีละคู่ทีละไม่ เรียน แยกเป็นส่วนไปเลยกาย นะ ส่วนชาวโลกีที่ยึดเทวะเป็นหนึ่ง ฟังให้ดีนะย้อนกลับไป ส่วนชาวโลกีที่ยึดเทวะเป็นหนึ่งที่ยิ่งหลง นะ หลงเทิดเทวะ ควบแน่นเข้าไปให้ยิ่งหนักหนาสาหัสกันขึ้นไม่มีหยุดยั้งเสียอีก ที่จริงนั้นชาวโลกีหลงยึดเทวะเป็นหนึ่งนั้นเขาได้หลงผิดไปตั้งแต่เทวะนั้นคือสองก็ไปยึดว่าเป็นหนึ่งกัน เขาก็เป็นอย่างนี้เสียแล้ว นะเทวะมันมีสอง นะศาสนาเทวนิยมเนี่ยเขายึดความเป็นหนึ่งเป็นเอก เขาไม่ระแวงระไวเขาไม่
อย่างนี้เด่น
ใครจะมาว่าเขาเป็นสองไม่ได้เลย เทวนิยมไม่รู้ว่ามีพระเจ้ามันต้องมีความเป็นหนึ่งศาสดายึดความเป็นหนึ่งของตนเองหมดเลย แต่ของศาสนาพุทธศาสดาของศาสนาพุทธไม่มีใครแย่งพระพุทธเจ้า ไม่มีใครบังอาจ โพธิสัตว์ระดับรองทุกองค์รู้ดี
ไกลมาก
รู้ดีๆด้วย ไม่บังอาจที่จะแย่งพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยในศาสนาพุทธที่จะมีใครไปแย่งตำแหน่งพระศาสดา พระพุทธเจ้าไม่มี พอรู้แจ้งรู้จริงหมดทุกอย่างเลยพระโพธิสัตว์จริงๆไม่มีบังอาจไปแย่งพระพุทธเจ้า ไม่มี โพธิสัตว์ระดับสูงก็ยังยอมรับกันแล้ว เพราะมีความรู้จริง นี่คือพุทธ